สวัสดีค่ะ เรากำลังทำอะไรคะ
เอาน้ำ
โอเค
ป๊าป๊า
ครับ
ไปเอาไดโนเสาร์มาอยู่รอบ
โอ้ไดโนเสาร์ด้วยเหรอแต่นี้มันก็จะสูญพันธุ์นะสิ
ๆใช่ เอาสิเอามาไดโนเสาร์
โอเค ดีค่ะ ไม่ได้ถ่าย Plawan and Friends มาเดือนกว่า วันนี้เราจะมาถ่าย Plawan and Friends friend ของปาวานวันนี้คือใคร แขกรับเชิญ
บาบ้าบูบ้า บาบ้าบูบ้า
จูน่า ชื่อจูน่า
จีน่า
แล้วคนนี้คือ
แล้วถอดแว่นทำไมคะ
คาทูริ ใครรู้จักคาทูริบ้าง
เยอะยังไง
เอาละทำยังไงครับ จีน่าเชิญ
ตอนแรกไปหยิบไดโนเสาร์มาก่อน
โอเคครับ เราใส่สารสองอันแล้ว แล้วเดี๋ยว
โอเคกินข้าวเสร็จก็วิ่งเลย
volcano will be erupt soon.
ป้าเก็บถ้วย
Are you excited?
ฮะ
เขาบอกว่าให้หยิบไพลิงมาดูดแล้วค่อยๆ หยดน้ำไปทีละหยดครับผม
บอลบ้างบอลบ้าง
ให้ปาวันบ้างอะ
เอามานี่
เอ้ย ไดโนเสาร์ฉันอาศัยอยู่ในนี้
ไว้ตรงนี้ก่อน
ทำไงดีล่ะ เฮ้ย มันไดโนเสาร์จะ extinct หรือเปล่า จีน่า
ต้องสิต้อง
ทำไมอ่ะ
ฮิ
เอาปลาวานดูดน้ำก่อนดูดดูดน้ำแล้วค่อยๆหยด
ยูดูเลยนี่ นี่ เอาไดโนเสาร์เข้าไป ไม่ ใกล้ๆภูเขาไฟ
อ่ะดูดก่อนดูดก่อนอ่ะดูดดูด
ไม่ปาวานอะไร
ให้เดี๋ยวมันก็ไหลไปโดน มาพร้อมยังลองดูก่อนลองหยดดูก่อน
ดูดูป๊าป๊า
โอ้
เฮียทำอะไรเอา
เอาละค่อยๆดูดนะครับแล้วค่อยๆหยดนะครับ
เอานั่งดีๆค่ะ
เอาละ volcano มันจะ erupt หรือเปล่าวางไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวมันก็ erupt เอง
เฮ้ยลูกกระสุน
โอเค
ลูกกระสุน
อ่ะพร้อมยังเฮ้ย
ไดโนเสาร์สองตัวก่อน
อ่ะเอาเอาเอาโอเคโอเคอ่ะสองตัวแล้วจีน่าไว้ข้างนอก
หนึ่งตัวหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวอ่ะ
สองตัว
อ่ะสองตัวก็ได้อ่ะสองตัวอ่ะพร้อมยัง
ด้านนี้ด้านนี้
อ่ะจีน่าช่วยวางไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ
โอเค
โอเคพร้อมหยด
เอาตัวอื่นบ้าง
อ่ะสามตัวพอแล้วเลย
พ่อ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บให้ให้มันมีชีวิตรอดบ้าง
ไม่เอา
อ้าวไหน
ให้ให้ชีวิตรอดแค่ไป
โอเค ไหนหยดน้ำหยดน้ำเลยดูสิจะเกิดอะไรขึ้นครับเบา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 เฮ้ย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 
เป็นไง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เปิดไปเปิดไปเปิดไป
เฮ้ย volcano erupt เฮ้ย
อ่ะดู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 ว้าว
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ มันจะสูญพันธุ์หรือเปล่าอ้าโดนลาวาแล้ว
โอ้ยมันหนีไม่ทัน
ทำไงดี
ฉีดน้ำอีก
เอาฉีดน้ำอีกเอาดูดขึ้นไป เฮ้ย
ระเบิดตุ้ม
เฮ้ยเบาๆนะเบาๆฉีดเบาๆฉีดเบาๆว้าวเลือดไหลแล้ว
ตุ้ม
โอ้โห มันฟองฟู่ระวังเข้าตานะครับเด็ก
ดูสิดูสิ
โอ้โห จีน่าทำไมโหดจัง ฮะ ว้า
จีน่าบ้างจีน่าบ้างเปล่า
อ่าจีน่าบ้างจีน่าบ้างอ่ะ
จีน่า
วางให้จีน่าทำก่อนประวาน
อ่ะประวันให้จีน่าเทบ้างอ่ะให้จีน่าเทบ้างอ่ะจัดจีน่าค่ะ
เอา
อ่ะอ่ะให้จีน่าดูด Are you excited?
ว้า ว
<gasps> Oh my goodness!
ว้าว
<gasps> มันขึ้นมาอีกแล้ว
ให้หมดเลย
ดูว้า ว้า
ป๊าป๊าเธอจะกินหมูยอทอดใช่ไหมฉันไม่ทอดให้
ป๊าป๊ามันร้อนนะเนี่ย
ใช่กินไส้กรอกก็ได้เธอทอดดีป่ะ
ป๊าป๊ามันร้อนไหมเนี่ย
อุ่นอย่างเดียว ร้อน ซื้ออะ ซื้อซื้อให้แล้วจ้า
ตายไปหมดแล้ว
โอ้โห โหดจังเลย โอ้โห ภูเขาไฟ
ตายตายได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ช่วยได้ไหม
ไหน
ช่วยได้ ไหม
I read ก่อน I read ก่อน เขาบอกว่า Can you read English for me? Make rule the volcano model is dry. Put same amount of sodium bicarbonate powder.
เอาอันนี้สองอันสี่
โอเค เขาบอกให้ใส่สองอันลงไปในนั้นเหรอ
Yes.
เสร็จปุ๊บแล้วเราค่อย
สองที
อ๋อ I know คือ เราใส่ไปอย่างละหนึ่งช้อนใช่ไหม เสร็จปุ๊บ เราก็ดูดไซลิงมาหยด
คน
แล้วมันก็จะกลายเป็น volcano ทันที
ป๊าป๊า
ทุกคนพร้อมหรือยัง
เอาแล้วอันนี้ล่ะ
ใส่อย่างละหนึ่งช้อนครับ
อันนี้ล่ะ
ใช่ ใส่อย่างละหนึ่งช้อนทุกคนพร้อมหรือยัง
ขอให้คนด้วยนะ
เอาล่ะ มามามาโอ้ จีน่าทำไมโหดจัง ชอบสร้างลาวาเหรอครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชื่อตอน Plawan and Gina โอเคไหม จีน่ารู้เปล่าปาวานเป็นยูทูบเบอร์
ไม่จริง
จริงๆ เดี๋ยวให้ดู ปาวานมีช่อง Plawan and Friends ไปลองกดดูได้ เชื่อเปล่า เดี๋ยวเปิดให้ดูในทีวีเลย
ไม่เอา
ปาวานอยู่ใน YouTube ปาวานจริงไหมบอกจีน่าสิ
จริง
จริงเหรอ เอาอีก เอาเอาค่อยๆเทกัน นี่จีน่าเป็นฆาตกร
ย่า
ไป
ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์
หมดเล
หมดเลย
ย
ไอ้ยา ทำไงดี
เฮียอย่าไปนะเฮียออกมา
จีน่าต้องรับผิดชอบ
ไม่ ใส่เลยเปิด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 
Erupt รู้ไหมคำว่าภูเขาไฟปะทุภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
volcano
eruption yeah yeah volcano ก็คือตัวตัวเนี่ยลาวา
volcano เอาอันนี้ออกยังไงอ่ะ
Alright โอเคค่ะ
โอ้ no โอ้ no ป๊าป๊าดูเมืองไดโนเสาร์
โอเค เอานี่เรากำลังเล่นงานทดลองวิทยาศาสตร์ เอ้าทำยังไงครับ เราอยากเห็นภูเขาไฟระเบิด
ใส่เลย
ใส่เลยอ่าฮะ
ใส่เลย
ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆนะเฮียนะเฮีย
ใส่เลย
ค่อยๆค่อยๆเฮียค่อย
เฮ้
ๆโว้
ย
ยอู้
ว้าว
ย่ามีควันด้วย
โอ้โห
สีชมพูด้วย
จีน่าทำไมไดโนเสาร์ตายขนาดเนี้ย
ตายมาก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 
จีน่าเป็นฆาตกรเหรอ เฮ้ย พอแล้วป๊าป๊าจะกินน้ำส้มสายชูลูก